ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้สิมาเพิ่มเติมนะฮะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ ที่เป็นบทเรียนของเจ้าของนะครับ มื้อวานนะครับ แม่ลาวได้เอาจอบจกนี่ครับ ไปขุดปลูกต้นไม้นะครับ มันสิมีดินเหนียวติดในไอ้หมากนี่เต็มเลยครับ ในหมากจกเต็มเลยครับ แล้วก็เอามาแช่น้ำไว้ในนี้ <laughs> พอมาแช่ในนี้ปุ๊บ ข้ามไปหนึ่งคืนครับ จากที่ดินเหนียวนะฮะ ดินเหนียวในโพนนะครับ เอาไปปลูกต้นบักม่วง ไปขุดปลูกต้นบักม่วงครับ ดินเหนียวในนี้นะฮะ มันก็ได้ถืกบักหอยเชอรี่ครับ มันน่าจะกินนะครับ มันอาจสิบ่เคยพ้อดินนะครับ เพราะว่าผมเลี้ยงในวงบ่อแบบนี้มา 3-4 เดือนนะครับ ประมาณ 3 เดือนครับ มันอาจสิบ่เคยพ้อนะ <laughs> มันมาเห็นดินหรือว่าได้กลิ่นดินจั่งซี้ มันก็มาออกันอยู่แถวนี้ครับ แถวกระถางนี่ครับ กระถางนี่ก็เป็นกระถางดินนะฮะ อันนี้คือมันหลายปีแล้วครับ ผมเอามาไว้ซื่อๆนะครับ นี่ มันก็มาออกันอยู่แถวนี้ครับ นี่ครับ หอยเชอรี่ครับ ผมก็เลยเห็นมันมาออแบบนี้ แสดงว่ามันมักดินนะฮะ ปกติมันสิไปอยู่ใต้หลืบพู้นครับ ผมก็เลยเอาดินเหนียวนี่มาลงครับ ก้อนประมาณนี้ครับ ว่าสิลองเอาลงก้อนหนึ่งก่อนฮะ เอาลงก้อนหนึ่งก่อน ดินเหนียวเลยนี่ครับ เหนียวอีหลีครับ นี่ยังเปียกๆอยู่เลย ขุดมานะครับ ที่เขามาถมสระให้ ผมก็สิเอาลงไว้ตรงนี้ครับ ทดลองครับ เอาหอยมาวางไว้นี่เบิ่ง เวลามันไต่ลงครับ เวลามันไต่ลงมันสิอันนี้บ่ มันสิเกาะอยู่แถวนี้บ่นะครับ ลองไว้จัก ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเด้อ ติดครับ <laughs> ติดกระถาง เดี๋ยวหน่วยใหม่ครับ นี่ พ่อพันธุ์มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ พ่อแม่พันธุ์ บ่ฮู้ตัวเถิกตัวแม่ดอกครับ แต่ว่าเลี้ยงไว้ นี่ สิลองเอาไว้จั่งซี้เบิ่งครับ มันสิขึ้นมาจั่งใด มันสิลงจั่งใด มันสิเกาะอยู่แถวนี้บ่นะครับ ผักตบก็สิเบิดแล้วครับ นี่ครับ หว่างมื้อ น่าจะไข่หว่างมื้อวานนะมั้งครับ นี่ ยาวอยู่ครับ อ๋อ จั่งใดล่ะ นี่ เกือบนิ้วชี้หนึ่งผมนะครับ น่าสิเป็นพวกตัวใหญ่ๆนี่แหละครับ ไข่ มันก็ไข่ใหญ่นำนะครับ ไข่หลายนำครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับผู้ที่กำลังทดลองหรือว่าเลี้ยงแล้วประสบความสำเร็จ ก็แนะนำผมแหน่เด้อครับ ผมก็ แบ่ง แบบว่าแชร์นะครับ ประสบการณ์ ในการเลี้ยง1วันนี่ครับ <laughs> 1วันที่การแช่ไอ้ดินเหนียวออกไปจากบักจกนี่ครับ ปรากฏว่าหอยเชอรี่มันเริ่มมากวนหลายขึ้นนะครับ ปกติมันสิอยู่มืดๆนะฮะ เดี๋ยว บ่อนี่นะครับ ผมสังเกตเห็นพวกลูกน้ำพวกอิหยังพวก ยุงนะครับ ลูกยุงมันมา ฟักแล้วก็ไข่ในนี้นะครับ แล้วผมสิเอาปลาหางนกยูงครับ ปลาหางนกยูงมาปล่อยใส่นะครับ เพื่อให้เขากินลูกน้ำยุงลายนะครับ ยุงลายบ่ลายก็บ่ฮู้แล้วครับ ให้มันกินลูกน้ำนะฮะ เพื่อสิบ่ให้มันกวนบักหอยนะครับ ผมไปเบิ่งคลิปอ้ายผู้หนึ่งมา ลูกน้ำมันอาจสิกวนหอย หรือว่ามันจะกินหอยนี่ผมก็บ่ทราบนะครับ แต่ว่าหอยผมก็ตายหลายครับ ลูกหอยที่ผมอนุบาลแล้ว น่าสิเพราะลูกน้ำยุงลายนี่ครับ เพราะว่าตอนนั้นมันหลายแฮงนะครับ มันเต็มเลยนะครับ ผมก็ขั้นตอนการทดลองผมก็บ่ฮู้นะครับ ทีนี้ผมก็สิแก้เลยเอา ปลานะครับ ปลา หางนกยูงมาปล่อยนะครับ ปลาหางนกยูง สาเหตุที่เอาปลาหางนกยูงนี่เพราะว่า มันปากมันน้อย มันน่าสิ บ่กินไอ้พวกไข่ หอยเชอรี่ที่ฟักเป็นโตนะครับ มันน่าสิบ่กินหอยเชอรี่พวกนี้ อาจสิกินแต่ของที่มันกินได้นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผู้ใดที่พี่ๆท่านใดที่เลี้ยงประสบความสำเร็จแล้วก็แนะนำผมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ